คือ อเมริกาก็ไม่อยากให้จีน เผยแพร่คอมมิวนิสต์ ก็มากันจีน
อืม
ทีนี้วิธีการกันจีนเนี่ยก็คือเอาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นพวก
อืม
ก็มายุให้เราตั้
อืม
งซีโต้ก่อน นะครับตั้งตอนหลังก็แปลงเป็นอาเซียนเมื่อปี 67 แต่ตั้งซีโต้มาก่อนหน้านั้น
อืม
เพราะฉะนั้น พอเราตั้งอาเซียนขึ้นมาแล้วเนี่ย ทาง อเมริกาเองทางประเทศตะวันตกเนี่ย ก็สนับสนุนอาเซียนเต็มที่เลย
ครับ
เพื่อที่จะได้กันจีน <laughs> กันจีนนะฮะ การสนับสนุนนี้นี่เห็นชัดเจนว่าตอนนั้นไม่ว่าระบบการปกครองจะเป็นอะไรเนี่ยอเมริกาก็เอาหมด
อืม
เผด็จการก็เอา
อืม
หลักฐานก็คือว่าจอมพลสฤษดิ์เผด็จการอเมริกาก็ back
ครับ
ซูฮาโตเผด็จการอเมริกาก็ back
ครับ
มาโกสเผด็จการอเมริกาก็ back
ครับ
นะครับปักจุงฮีเผด็จการอเมริกาก็ back
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย ประเทศเหล่านี้ก็รวมตัวกัน
อืม
เสร็จแล้วพอ เกิด สงครามเวียดนามสงบปี 75พอสงครามเวียดนามสงบปี
ครับ
75ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็กลัวกันแล้วเฮ้ยแล้ว แปลว่าอะไรแปลว่าไอ้คอมมิวนิสต์มันจะลามมาไหมนะฮะลามมาไหม
ครับ
ก็ไปดีกับจีน
อืม
เราจะเห็นว่าประเทศไทยก็ไปดีกับจีน
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปดีกับจีนโดยไม่รู้ตัวนะ
ครับ
เราก็เห็นแล้วว่าตอนนั้นอเมริกาก็ทำท่า จะดีกับจีนแล้ว
ครับ
เพราะว่า คิสซิงเจอร์ก็ไปจีน
อืม
71 นิกสันก็ไปจีน 72 ขณะที่สงครามเวียดนามกำลังยิงกันอยู่เนี่ยนะฮะสองคนนี้ก็แอบไปจีนแล้ว
ครับ
เราก็ได้กลิ่นแล้วเฮ้ยไม่ได้แล้วมันต้อง เตรียมตัวแล้วนะครับเราก็ไปดีกับจีนด้วย